โรคภาษากรีกอัสเธเนียสเอลิไมคิกลอสะโรคอัสเธเนียไข้หวัดใหญ่กรีปีโรคหวัดคินอคริโอโลจีมา อาการท้องร่วงวิอาริยโรคหืดอัสมาอีสุกอีใสอานโมวิโลยาโรคคอติดิฟเทริติดามาลาเรีย Ελονοσία. Ρόχα. Ιαρά. Γεγούμ σαμό αξέ. Μινιγγίτιδα. Κάνγτουμ. Παροτίτιδα. Πότμπουμ. Πνευμονία. บาดทะยักเตตานโสวานโรคฟิมาติโอซีโรไอครนโคคิติสโรคฟรีดาเอวิโอยาโรคพิษสุนัขบา้า อีส่ากาลาโรคปานอยล์น้องในแท้กอร์นิอาใครรากษาหน้อยทีฟอยวิสปิเรตอสอาหิวาตกโรคโคลีรา แอนทราคซ์ซิวอัคมีหลอดลมอักเสบวรนคีติดาภาวะสมองเสื่อมอานิแอบาหวาน Διαβήτης. Προκλουμτσάκ. Επιληψία. Προκάου. <σκώ> ουρική αρθρίτιδα. Χιτ. Ψώρα. Πιούναν αξέ. Δερματίτιδα. ภูมิแพ้อัลเลอร์จีมะเร็งคาร์ซิโนสอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας